เดี๋ยวเราจะ move on ไปเรื่องการเมืองแล้วแต่ว่าขอทิ้งท้ายเรื่องกรรมาธิการนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่าย 4 โมงเย็นจะมีอีกกรรมาธิการหนึ่งนะคะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรนะคะจะมีการเชิญคุณกันจอมพลังไปชี้แจงเรื่องของบริจาคเงินบริจาคให้กับทหารเพราะว่าทหารบอกว่าเขาไม่ได้ขาดแคลนงบประมาณแต่อย่างใดเนี่ยนะคะจะมีถ่ายทอดสดประชุมกรรมาธิการทหารวันนี้ด้วย 30 ตุลาคมนะคะล่าสุดคุณกันจอมพลังตอบรับแล้วนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สสของพรรคประชาชนจะเอาแชทมาเปิดเผยว่าส่งไปเชิญคุณกันในทุกช่องทางอ่านแต่ไม่ตอบเนี่ยนะคะมีคุณชยพลนะคะคุณกุดดี้นะคะก็มาเอามีเพจเนาะมีเพจว่าโพสต์ มีการ inbox ไปถามทุกช่องทางก็ไม่ได้ตอบแต่อย่างใดเนี่ยนะคะแต่ว่าล่าสุดคุณกันจอมพลังใน Facebook กันจอมพลังช่วยสู้บอกแล้วส่งลิงก์ร่วมประชุมให้ผมได้เลย 4 โมงผมเข้าร่วมประชุมด้วยจะได้มีการพูดคุยหรือว่าตอบคำถามนี้กันด้วยนะคะคุณช่อไม่ใช่กรรมาธิการทหารหรอกแต่ดูเหมือนพรรคประชาชนก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะกรณีคุณกันจอมพลัง
จริงๆมันเป็นประเด็นสืบเนื่องค่ะสำหรับท่านที่อาจจะงงๆว่าเอ๊ะเหมือนกับเรื่องคุณกันเนี่ยมันควรจะจบลงได้แล้วใช่ไหมจริงๆเนี่ยมันเป็นประเด็นต่อเนื่องว่ากรรมาธิการเนี่ยเขาเรียกทางทหารมาให้ข้อมูลตั้งแต่สัปดาห์ก่อนซึ่งทหารเนี่ยเขายืนยันว่า สิ่งที่เขา ได้รับบริจาคมาเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ขาดแคลนอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการรักษาน้ำใจก็คือมีคนให้มาก็ต้องรับไว้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเสื้อเกราะเนี่ย ทหารเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้และจริงๆก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเป็นยุทธภัณฑ์ควบคุมก็ไม่รู้ว่าไปซื้อกันมาได้อย่างไรนะคะอันนี้พอจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาก็เลย เรียกคุณกันมาชี้แจงในฐานะผู้บริจาคว่าในเมื่อทางผู้รับบริจาคเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการแล้วก็สิ่งที่บริจาคไปเขาก็ไม่ได้ใช้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ทางผู้ที่บริจาคไปเนี่ย คิดเห็นอย่างไรอย่างอะไรยังไงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงการเทียบบัญชีด้วยว่าสิ่งของที่ได้มาแล้วก็ไปบริจาคที่กองทัพเนี่ยบัญชีมันตรงกันหรือไม่
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพรรคประชาชนต้องการจะเชื่อมโยงคุณกันจอมพลังไปถึงคุณธรรมนัสหรือเปล่า
ดิฉันคิดว่าไม่ต้องเชื่อมโยงอะไรนะคะเพราะว่าทางคุณกันก็เชื่อมโยงไปถึงคุณธรรมนัสเองแล้ว
ค่ะ
คุณธรรมนัสเองก็ยอมรับว่าก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันดิฉันคิดว่าเรื่องการพิสูจน์ว่าคุณกันกับคุณธรรมนัสเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างยิ่งเนี่ยก็ควรจะจบตั้งแต่เรื่องที่มีการเปิดเอกสารแล้วว่ามูลนิธิคุณกันซึ่งไม่ใช่ของคุณกันแต่เป็นของคุณกันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะโอนทรัพย์สินให้กับมูลนิธิของคุณธรรมนัสหากมูลนิธิต้องยุบเลิกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะบ่าย 4 โมงเย็นนี้นะคะที่กรรมาธิการทหารว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับการพูดคุยเรื่องนี้นะคะเอามาเรื่องการบ้านการเมืองกันสักนิดนึงค่ะจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะเดินทางไปประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้นะคะแล้วก็ ประเด็นสำคัญแล้วก็มีการโพสต์ออกมาเมื่อวานนี้ด้วยนะคะจากสื่อต่างๆก็คือว่านายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะคะมันจะมีเวทีหนึ่งนะคะที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการพูดคุยกับคุณทรัมป์เป็น8ประเทศที่เกาหลีใต้เชิญเราเข้าไปพูดคุยด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะเป็นวงการรับประทานอาหารค่ำนะคะซึ่งเราเป็นหนึ่งใน8ประเทศที่ทางเกาหลีใต้นะคะได้มีการเชิญเข้าไปแล้วก็มันจะมีคลิปเมื่อวานนี้จะเห็นว่านายกรัฐมนตรีนะคะได้คุย2ต่อ2กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เห็นเราเนี่ยมีการขอให้อเมริกาไปดูในเรื่องของการลดภาษีลงจากนี้ให้มากกว่านี้นะคะเดี๋ยวลองฟังคลิปนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
Okay. Who are you dealing with? Is that Jameson? Jamieson Greer? Or
Take a picture of my wife.
So let me speak about
To Donald, you have to endorse.
Thailand, it's on your earth. I'll talk to them. The tariff.
Yeah, I just want to.
I'll talk to them.
เสียงมันอาจจะเบาสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดิฉันเล่าคร่าวๆให้ฟังคือสองท่านคุยกันแล้วก็นายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยเหมือนฝากให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไปดูเรื่องของภาษีท่านก็ถามว่าคุณคุยกับใครนะคุยกับมีสองท่านอ่ะเจเน็ตหรือคุณ อีกท่านหนึ่งอะค่ะสองท่านนี้คุยกับใครนายกก็เลยมีการพูดแต่เสียงมันจะเบามากอะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยประเด็นสำคัญคือประธานาธิบดีสหรัฐเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยให้จะไปพูดคุยให้ท่านนายกก็เลยบอกว่าอยากให้ดูในเรื่องของการลดภาษีลงมาให้มากกว่านี้หน่อยก็จับมือกันในตอนสุดท้าย
ก็เป็นการสร้างภาพธรรมดานะผมว่านะ
เอาไม่ได้เป็นประโยชน์ของประเทศต้องลดภาษีนะ
รอบนี้ผมไม่รู้นะว่าประเทศได้ประโยชน์อะไรบ้างแต่ว่าคุณอนุทินได้ภาพ
ค่ะ ค่ะ
คุณอนุทินได้ภาพเลยแบบว่า รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนเดียวมั้ง ที่ เวลาเจอประธานาธิบดีอเมริกาแล้วได้ภาพแล้วโดดเด่นและมีเวลามาก
อืม
เห็นได้จากตอนที่ดูอยู่กัวลาลัมเปอร์นะ
ค่ะ
คือปกติโดนัล ไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีอเมริกานะทุกคนนะตั้งแต่บารักโอบามาเจอผู้นำนี้เขาก็แป๊บแป๊บแป๊บเขาไม่ได้ให้ความสำคัญถึงขนาดนี้แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเขาก็อยู่กันนานมาก
ค่ะ
กอดเอวจับมือยกหัวแม่มือถ่ายรูปเหลือแต่เซลฟี่ไม่ได้เซลฟี่กันอะไรเงี้ยนะเต็มที่แล้วคุณอนุทินก็โอ้หน้าบานคือได้แต่เรื่องอื่นโอเคนะประเทศได้อะไรเราไม่รู้แต่คุณอนุทินได้แล้วรอบนี้กันในภาพที่เห็นเนี่ย <laughs> นี่ก็อันนี้ตั้งใจที่จะ อัดคลิปมาแล้วก็จะแสดงเห็นว่าเห็นไหมนายกเราแน่อินเตอร์ ทำให้ความสำคัญอะไรกันนะ แต่ว่าเขาดูสุดท้ายซ้ำก็จะหนีออกอยู่แล้วชิ่งเขายื่นมือไม้จับมือก็จับมือ
เขาก็ยังอุตส่าห์กลับมาจับมือนะ
ก็จับมือก็จะลาแล้วไง
อ่า
ถ้าไม่จับมือก็ไม่ลาไงจะลาได้ยังไงใช่ไหมฝรั่งก็จับมือเสร็จแล้วจบแล้วก็อยากจะตัดบทอยากจะไปแล้วนี่เขาเอามาแค่นี้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรนะตามที่คุณเมย์เล่าผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆคืออะไรแต่ว่ารู้เอานี่ก็พรรคพวกกองเชียร์คุณอนุทินก็ต้องเอามาโฆษณาแหละ
เออ ค่ะ ลืมเล่าไปว่าต้นหัวเนี่ยนายกก็จะพูดก่อนประมาณว่าเนี่ยเรื่องของหลังข้อตกลงสันติภาพที่กัมพูชานะเราก็กลับมาปฏิบัติเป็นอย่างดีแล้วก็เข้าเรื่องขอลดภาษีอะไรอย่างเงี้ยคุณช่อนี่จบรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาด้วยนะคะ
ดิฉันเห็นด้วยกับคุณเทพไทยอะค่ะอันนี้การสร้างภาพที่ออกจากธรรมดาสามัญเกินไปนิดด้วยซ้ำสำหรับคุณอนุทิน
ไม่ให้คะแนนนายกรัฐมนตรีเลยเหรอคุณช่อ
ก็อย่างนี้นะคะ setting เนี่ยมันเป็น setting โต๊ะอาหารเย็นซึ่งมันไม่มีการพูดคุยอยู่แล้วนะคะนี่ไม่ใช่ corridor diplomacy คือเอาใหม่นะคะเวลาเราผู้นำโลกเนี่ยเขาไปเจอกันในที่ประชุมนานาชาติเนี่ยเช่น APEC เช่นอาเซียนอาเซียน plus เนี่ย หรือ UN เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า side meeting
อือหือ
side meeting คืออะไรประชุมห้องใหญ่ก็เรื่องหนึ่งก็ประชุมทางการไม่ค่อยอะไรมากหรอกอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างไปพูดเรื่องที่ตัวเองต้องการจะพูดแต่เรื่องที่จะได้ตกลงจริงๆเนี่ยประเด็นที่เขาเตรียมมาเนี่ยเขาจะทำมันใน
ค่ะ
side meeting ก็คือประชุมข้างเคียงนี่มีห้องข้างๆอยู่ห้องประชุมใหญ่เต็มไปหมดเลยเรียงกันตามปกติแล้วก็ผู้นำเนี่ยเขาก็จะไปเจอกันเพื่อคุยในประเด็นที่เขาอยากจะหารือทวิภาคีกับประเทศไหนก็ตามนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ไม่ใช่ side meeting เขาเรียก corridor diplomacy ก็คือการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการ ตาม corridor เนี่ยมันคืออะไรโถงทางเดินใช่ไหมแบบโถงอ่ะห้องโถงยาวๆอ่ะซึ่งเขาจะเป็นการพูดคุยต่อรองอะไรอย่างไม่เป็นทางการก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมจริงๆแต่อันนี้มันไม่ใช่ทั้ง3อย่าง อันนี้คือวงดินเนอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนเข้าหลังเข้าวงดินเนอร์เนี่ยมันเป็นการพูดคุยที่เอาภาพ อย่างเดียวจริงๆเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ปล่อยให้ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปเก็บภาพได้นะคะก็จะเป็นลักษณะของ body language ของการแสดงความสนิทสนมหรือมึนตึงเย็นชากับใครเช่นสมมติไปเจอผู้นำรัสเซียต้องทำท่ามึนตึงหรือเปล่าไปเจอสีจิ้นผิงล่าสุดต้องทำท่าสนิทสนมแบบ happy ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในวงดินเนอร์นะคะเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยก็พยายามจะใช้โอกาสนี้ก็คงจะให้ทีมงานเนี่ยไปถ่ายมาว่า แก้เกมไงเพราะว่าโดนด่าเยอะทั้งเรื่อง rare earth ทั้งเรื่อง ไปเสียเปรียบเขาในการเจรจาภาษีนะคะซึ่งพูดกันโดยความสัตย์จริงจะไม่เสียเปรียบเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้วิธีเจรจาแบบตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันเสียเปรียบมากไปไหมเมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่เขาเจรจามาพร้อมๆกับเรานะคะ
ค่ะ
ก็เลยพยายามจะแก้เกมดิฉันบอกเลยว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าจะไปขอลดภาษีเนี่ยตลกแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ลงนามไปแล้วเนี่ยมันคือ framework แล้วนะคะ
ค่ะ
มันเป็นที่เราเห็นในเว็บไซต์ทำเนียบขาวเนี่ยมันเขียนว่าอะไรมันคือเป็น joint statement on framework นะคะของ reciprocal trade agreement ระหว่างไทยกับสหรัฐการที่เรียกว่า framework คือยังไม่ใช่ตัวสัญญาจริงแต่เป็น framework คือกรอบ ว่าจะตกลงกันยังไงซึ่ง framework ที่ว่านี้ระบุไปแล้ว
มันอาจจะปรับลดได้ไหมในขณะที่มันยังเป็น framework
คือถ้าคุณอนุทิน ใช้คำว่าฉลาดกว่านี้ก็ใจร้ายก็นั่นแหละค่ะถ้าคุณอนุทินฉลาดกว่านี้นะคะ
ค่ะ
จะต้องไม่บอกว่าลดภาษีลงอีกได้ไหมจะต้องบอกว่า Annex 3 ที่เราจะไปเจรจาต่อรองกันเนี่ยมีความสำคัญมากนะแล้วเราหวังว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะให้สินค้าใน Annex 3 กับเราในฐานะประเทศที่เรามีมิตรภาพยั่งยืนกันมายาวนานหลายร้อยปีอันนี้ค่ะถึงจะได้เพราะว่าจุดที่จะต่อรองไม่ใช่เรื่องการลดภาษีลงไปกว่า 19% แต่มันคือการต่อรองให้เราได้สินค้าใน
ค่ะ
Annex 3 ก็คือสินค้าที่จะได้รับการยกเว้นภาษี 0% เนี่ยอะไรบ้าง
อืม
ประเด็นมาอยู่ตรงนี้นะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะได้ลดลงไปกว่า
ค่ะ
19% เพราะฉะนั้นการไปพูดเอาภาพที่โต๊ะอาหารว่าขอลดลงไปอีกได้ไหมเนี่ย
อ่า
พูดตรงๆนะตลก
อืมค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะพี่เทพไทยหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ คือบทบาทที่เราไปอิงกับสหรัฐอเมริกาช่วงนี้มันอาจจะเยอะเกินไปเราลืมจีนไปหรือเปล่ากับการคานอำนาจกับประเทศจีนพี่ห่วงเรื่อง
เนี่ยคือก็ตั้งแต่
ค่ะ
เซ็น MOU แล้วก็มีคนตั้งคำถาม
เรื่อง Rare Earth ใช่ไหมคะ MOU
ว่าเอาแล้วเดี๋ยวนี้คุณวางน้ำหนักในการคบกับจีนอย่างไร
จีน อืม
แล้วก็รอบนี้เนี่ยที่เซ็นที่ กัวลาลัมเปอร์นะจีนก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนะ คือก่อนหน้านี้ที่ประชุมตอนหยุดยิงเนี่ยนะทูตจีนเขาก็มาทูตเขาก็มาตอนนั้นเนี่ยเบญจภาคีเลยมา5ประเทศมาด้วยกันและพอวันนี้เนี่ยมันไม่มี
มีจีน
อันนี้ผมไม่รู้ว่าทางการทูตเนี่ยจีนเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร
อืม
แล้วมันจะมีผลกระทบกับเราหรือไม่
ค่ะ
เนี่ยก็รัฐบาลก็ต้องวางน้ำหนักให้ดีว่าจะคบกันยังไงจะอยู่ยังไง
แต่อย่างที่พี่บอกตั้งแต่ตอนต้นคือรัฐบาลหรือว่าทีมงานเองอาจจะต้องมีการเอาประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อกลบข่าวเรื่องดราม่าเรื่องทัวร์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้1 เดือนยังไม่ถึงเลยนะพี่เพิ่งจะวันนี้30วันไหม30วัน
จากเกือบเดือน
เกือบเดือนอะ โอ้โหดราม่าลงเยอะมากช่วงนี้ ใช่ไหม
ก็ เป็นการแสดงบทบาทของคุณอนุทินเองไงคือผมบอกตั้งแต่ต้นคือผมมีความรู้สึกคือเหมือนเดี๋ยวเหมือนคุณชาวว่าจะใจร้ายไปบอกคือผมก็รู้จักเขาคุณอนุทินเป็นเพื่อนกันนะ
ค่ะ
นี่ผมก็ดูว่าบุคลิกเขาอะไรเขาเนี่ยคือเขาเป็นได้ แค่รัฐมนตรีอ่ะ
ใจร้าย
ผมว่ารัฐมนตรีคือเขาเป็นได้ดีรัฐมนตรีมหาดไทย
ดิฉันว่าแรงแล้วอันนี้แรงกว่า
<laughs> อันนี้แรงกว่า
เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมว่าโอเคนะเขาก็เป็นได้อยู่กระทรวงสาธารณสุขอะไรเป็นได้พอมาเป็นนายกเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคนที่เป็นนายกเนี่ยมันต้องรอบด้านกว่านี้ มันต้องมีความรู้รอบตัวเนี่ย คือคนมาอาจจะคาดหวังจาก นายกอุ๊งอิ๊งอ่ะ
ค่ะ
เขาว่าน่าจะดีกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะ แต่ว่าเพราะประสบการณ์อะไรเนี่ยคุณอนุทินก็อยู่มานานในการเมืองก็น่าจะเชี่ยวชาญกว่าแต่พอดูด้วยการถามการตอบปัญหาการอะไรก็ไม่สักเท่าไหร่อ่ะในฐานะเราเป็นคนการเมืองเราว่า ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เราเจอมาเนี่ยนะมันน่าจะคล่องแคล่วกว่านี้น่าจะนัดกว่านี้
ค่ะแต่คราวนี้ทัวร์ลงไม่เฉพาะแค่ตัวนายกอนุทินกับรัฐบาลเท่านั้นไงตอนนี้เริ่มลามไปถึงภริยานายกรัฐมนตรีคุณจ๋าแค่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียนะวันก่อนเนี่ยท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้วเดินนำหน้าไปคุณจ๋าเดินตามมาคือความรู้สึกดิฉันนะคุณจ๋าก็คงแค่หยอกล้อผู้สื่อข่าวอะแต่กลายเป็นว่าโอ้โหเป็นประเด็นที่วันนี้งงมากเลยว่าเป็นประเด็นในโซเชียลมากเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยค่ะขอดูคลิปตัวเต็มเลยค่ะนายกพูดก่อนนะ
ท่านนายกคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำคัญนะที่บอกว่าท่านนายกพยายามที่จะเบรกในเรื่องของการจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงนี้จริงไหมคะที่เป็นกระแสข่าว
ไม่เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ อยู่ที่ ฝ่ายค้านนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ
ท่านนายกไม่ได้ไปเบรกอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เคย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเฉพาะส่วนของคุณจ๋ามาอีกรอบได้ไหมคะที่ตัดเฉพาะคุณจ๋ามาค่ะ
ทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลย เดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะ
โอ้โหแต่วันนี้ โอ้โหเพจต่างๆคอมเมนต์ดิฉันเห็นทัวร์ลงคุณจ๋าเยอะมากคือดิฉันเอาจริงนะด้วยความสัตย์จริงฉันดูแล้วก็เธอก็หยอกล้อผู้สื่อข่าวยังว่ายังอะไรอยู่เลยเอาพี่เทพไทยว่าไงคะ
คือ <laughs> อย่างนี้ว่า คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เขาพูดทำไม
ค่ะ
ถ้าเขาเดินปกตินะทักทายโบกมือบายบายยิ้มยิ้มอะไรเนี่ยคือเวลาเขาพูดเนี่ยมันต้องมีต้องดูหลายอย่างนะเขาอาจจะพูดแต่ว่าน้ำเสียงเขาหน้าเขาตาเขาอะไรเนี่ย มันบ่งบอกไง มันบ่งบอกว่าพูดเล่นหรือพูดจริงมันแล้วคนอารมณ์คนที่รับเนี่ยมันก็หลากหลายอ่ะมันก็คิดไปบางคนถ้าไม่คิดอะไรมากก็กระทวงพูดเล่นธรรมดาแต่บางคนคิดมากก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้มันปัญหาก็คือว่า แก คือผมเคยพูดเรื่องนี้มาถ้าคุณเมย์จำได้นะคือผมตั้งข้อสังเกตมาก่อนหน้านี้มาก
พี่เทพไทยพูดกับเมย์ตั้งแต่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วอะไม่ยังงงเอ๊ะไม่หรอกมั้ง
คือผมอยู่ในการเมืองและผมก็เห็นว่า หลังบ้านของนายกหรือหลังบ้านรัฐมนตรีเนี่ยนะ ควรจะทำยังไงและพอดูอาการที่แกเดินกับท่านนายกอนุทินเนี่ยผมก็เป็นห่วงไงผมว่ามันอาจจะพลาดขึ้นมาได้นะครับพอมาเจอวันนี้ก็จริงๆ
จุดไหนที่พี่มองเมื่อตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วที่พูดกับเมย์ว่าเนี่ยคุณจ๋าเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นให้ประชาชนรู้สึกได้ในอนาคต
คือตั้งแต่เรื่องการแสดงออกการวางตัวนะฮะการอยู่ใกล้ชิดนายกแค่ไหนการวางจังหวะแค่ไหนคือบางคนเอางี้ดีกว่าผมเจอผู้นำบางคนเนี่ยนะคือเขารู้ว่า
ค่ะ
สามีเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็จะมีคนมาถ่ายภาพมาอะไรเงี้ยนะแล้วเขาก็อาจจะทำตัวไม่ถูกหรือเขาไม่อยากจะวุ่นวายเขาชิ่งเลยเขาไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลย หรือไม่ก็เขาลงไปก่อนเลย
ค่ะ
ไม่คือเขาไม่ประกบไม่อะไรไงคราวนี้ทางของคุณอนุทินเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาเดินแล้วท่าทีการเดินแล้วเขาก็ไม่ได้เดินเฉยๆบางทีเขาก็ทักทายเขาแสดงออกไง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนอันเนี้ยคุณอนุทินพูดจบไปแล้วแล้วก็เดินมาแล้วก็มาทักทายกับนักข่าวแล้วก็แสดงออกแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งผมอาวิจารจะไม่เหมาะต่อให้คุณช่อเขาเป็นผู้หญิงก็เหมาะกว่าผมเขารู้นิสัยเขาเรียกอะไรนะรู้ธรรมชาติของผู้หญิงดีกว่าผม
ธรรมชาติของผู้หญิงแล้วก็คุณช่อก็ทำเรื่องของการสื่อสารการเมืองด้วยคุณช่อดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือดิฉันคิดว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะอันดับแรก เราเนี่ยจะชินกับคำว่ากาละและเทศะใช่ไหมคะกาละคือพูดอะไรต้องดูเวลาที่เหมาะสมเทศะคือสถานที่แต่ดิฉันคิดว่าสำหรับบุคคลการเมืองโดยเฉพาะระดับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งรวมถึงผู้นำประเทศรวมถึงบรรดารัฐมนตรีเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือบุคละคือกาลเทศะบุคละบุคละก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใครของบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาพูดไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีพูดเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งพูดอันนี้เกิดเรื่องนะคะอย่างซีนเนี้ยของคุณจ๋าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาพูดก็คงไม่เป็นประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเป็นพิริยาของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยนายกเดินผ่านไปแล้วเนี่ย พิริยานายกรัฐมนตรีควรไหมที่จะพูดอะไรกับสื่อมวลชนอันนี้ก็เรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ควรเลยนะคะพิริยานายกรัฐมนตรีก็คือแค่เดินตามไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปจบใช่ไหมคะขึ้นรถไปจบแต่ว่ามีสร้อย
อืม
ทีเนี้ยสร้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่การตีความแล้วซึ่งถามดิฉันว่าเหมาะสมไหมดิฉันคิดว่าอย่าเพิ่งไปตีว่าพูดอะไรดิฉันบอกว่าดิฉันจบแค่ว่าแค่พูดก็ไม่เหมาะสมแล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะพูดอะไรนะเพราะว่าโดยซีนนั้นน่ะมันไม่ใช่ซีนของคุณเลย
อืม
ทีนี้พอพูดออกมา ยิ่งเป็นการเหมือนกับพูดคาดโทษนักข่าวพูดแล้วลักษณะว่าแน่ละคุณจ๋าเนี่ยดิฉันเชื่อมากว่าไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ
ก็คือเป็นมุกหยอกล้อแต่ในความมุกหยอกล้อเนี่ยมีข้อเท็จจริงอยู่นั่นก็คือรู้สึกว่านายกโดนนักข่าวบี้ถูกไหมคะอันนี้คือข้อเท็จจริงในใจแต่พูดให้มันเป็นเหมือนกับพูดเล่นเหมือนกับว่าจะให้ดูซอฟต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน2เท่ามัน2ต่อ1ก็คือในซีนที่คุณไม่ควรจะพูดอะไรเลยคุณจะเดินไปคุณพูด
ใช่
เมื่อคุณพูดเนี่ยคุณได้เผลอพูดความในใจออกมานั่นก็คือคุณไม่พอใจที่นักข่าว บี้นายก
อืม
ดิฉันพูดแบบความเป็นจริงเลยนะคะ นักข่าวนะวันนี้เนี่ยอาจจะบี้นายกน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
อืม
น้อยเกินไปด้วยซ้ำในหลายๆประเด็นโดยเฉพาะประเด็นสแกมเมอร์
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไรอันนี้ก็ต้องถามกลับไปที่นักข่าวด้วยเหมือนกันแต่ณซีนนี้ณจุดนี้เนี่ยการที่ภริยานายกมาพูดในลักษณะว่าไม่พอใจที่นักข่าวไปบี้นายกเนี่ยอันนี้มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ สมควรแล้วที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะแล้วดิฉันคิดว่านี่เป็นบทเรียนราคาแพงมากสำหรับสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วมันสะท้อนอย่างที่คุณเทพไทยบอกเมื่อสักครู่เนี่ยดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า คุณอนุทินเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่พร้อม
อืม
ภริยาของนายกก็พิสูจน์แล้วว่าไม่พร้อม และมีอีกคนหนึ่งที่ดิฉันไม่อยากจะเชื่อที่สุดเลยว่าไม่พร้อมสำหรับการเป็นรัฐมนตรีคือคุณสุภจี
ทำไมอะคะก็ได้เสียงชื่นชมเยอะ
คุณสุภจีเนี่ย หลังจากได้รับเสียงชื่นชมจากสัปดาห์แรกที่ขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยก็หายไปเลย แล้วกลับมาอีกทีกลายเป็นเสียงด่าเลยนะคะจากประเด็นแรร์เอิร์ธ
อืม
สิ่งที่ดิฉันเหลือเชื่อมากเกี่ยวกับคุณสุภจีแล้วรู้สึกว่า แม้ว่าคุณสุภจีจะเป็นผู้บริหารที่เก่งมีมารยาทพูดจาสุภาพเรียบร้อยดีมากทุกประการเนี่ยแต่อาจจะยังไม่เพียงพอ inadequate อะหรือไม่เพียงพอที่จะเป็นรัฐมนตรีจากคำให้สัมภาษณ์ที่คุณสุภจีให้สัมภาษณ์กับดิฉันเข้าใจว่าเป็นสำนักข่าว The Reporters ของคุณฐปณี กรณี rare earth โดยบอกว่าเรื่อง rare earth เนี่ย หนึ่งไม่ผูกมัดนะคะจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ร้ายแรงมากนะคะ
อืม
ในข้อเท็จจริงใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณซึ่งเป็นรัฐบาลไทยเพิ่งไปเซ็น MOU กับสหรัฐมากลับมาถึงประเทศไทยยังไม่ครบ24 ชั่วโมงยังไม่กลับเลยด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นน่าจะยังอยู่ที่ KL อยู่กัวลาลัมเปอร์อยู่เลยนะคะแต่กลับบอกว่าสิ่งที่เซ็นไปนั้นจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้คำถามคือเครดิตประเทศไทยอยู่ตรงไหนคะ
อืม
แม้จะเป็นเรื่องจริงนะคะใช่มันยกเลิกได้แต่ในทางปฏิบัติอ่ะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกค่ะคุณไปเซ็น MOU กับสหรัฐอยู่ดีๆคุณจะยกเลิกเนี่ยมันยกเลิกได้ค่ะแต่ราคาที่คุณต้องจ่ายคืออะไร
อืม
กับการยกเลิก MOU กับสหรัฐ 2 เรื่องเครดิตของประเทศไทยคนระดับรัฐมนตรีพูดว่า MOU เนี่ยที่เพิ่งเซ็นไปกับสหรัฐกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้และที่หนักไปกว่านั้นอีกนะคะ
อืม
พูดว่า เรื่องจีนก็ไม่กังวลค่ะเพราะก่อนหน้านั้นทูตจีนได้มาคุยกับดิฉันแล้ว และทูตจีนก็ไม่ได้กังวลอะไรบอกว่าเรื่อง rare earth เนี่ยมีบางตัวที่ไม่ได้ใช้ในทางยุทธภัณฑ์เพราะฉะนั้นไทยจะไปเซ็นกับใครก็ได้
อืม อืม
ดิฉันตกใจมากนะคะเพราะการพูดแบบนี้แปลว่าอะไรคะ1คนไทยไม่รู้เลยฝ่ายค้านไม่รู้เลยนิติบัญญัติไม่รู้เลยว่าจะมีเรื่อง rare earth
อืม
แต่รัฐบาลรู้ จีนรู้
ค่ะ
และมาคุยกันกับไทยก่อนที่จะไปเซ็นกับสหรัฐแล้วไม่ว่าจะคุยกันว่าอย่างไรก็ตามการที่คุณสุภจีบอกว่า ท่านทูตจีนคุยแล้วค่ะท่านไม่เป็นกังวลอะไรแต่ใดที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ไปผลิตยุทธภัณฑ์แปลว่าอะไรคะ
อืม
คุณต้องขอจีนก่อนไปเซ็นกับสหรัฐเหรอคะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่านี่เป็น move หรือท่าทีที่ไม่เป็นผลดีอย่างยิ่งต่อประเทศไทยในสมรภูมิ geopolitics ที่สหรัฐกับจีนกำลังฟัดกันด้วยเรื่อง rare earth แล้วเรากลับบอกว่า เราคุยกับจีนก่อนแล้วก่อนหน้าที่จะไปเซ็นกับสหรัฐจีนไม่ว่าอะไรในทำนองว่าจีนอนุญาตให้เราไปเนี่ยดิฉันคิดว่าอันนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าคุณสุภจีก็เหมือนคุณจ๋า
อืม
คงจะไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
บอกว่าโอ้จีนสบายใจค่ะเราไม่ต้องกังวลนะคะจีนโอเคการที่บอกว่าจีนโอเคเนี่ย มันทำไมจีนต้องโอเค
มันไม่โอเคกับเรา
คือจีนทำไมก่อนเราจะไปเซ็นกับสหรัฐต้องให้จีนโอเคก่อน
เออเข้าใจค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันเห็นเลยว่า รัฐบาลนี้หลายๆคนที่เราคิดว่าเขาพร้อมเขาไม่พร้อมค่ะ